สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมนะเข้าสู่ช่องมามาพาดูนานะครับ กลับมาพบกับผมฮุนนะครับผม วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะมายืนอยู่ที่อำเภอโกรกพระนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ผมมีที่ดินนะครับวิวเขาสวยๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะ ที่ดินนะครับ วันนี้ที่ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูนะ เป็นที่ดินเอกสารสิทธิ์นสสามกนะครับคุดเขียวนะครับ แต่ว่าข้างๆเรานะครับเป็นคุดแดงนสสี่จ ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็คือเท่ากับว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะสามารถที่จะยื่นออกเป็นคุดแดงนสสี่จได้เลยหลังจากทำรังวัดนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ผมจะพาท่านผู้ชมเดินไปดูเลยแล้วกันนะ ต้องบอกว่าที่ดินผืนนี้นะครับ เนื้อที่นะครับผม รวมแล้วเอกสารสิทธิ์สองใบนะฮะรวมแล้วแปดไร่กับอีกห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับผมหันหน้าออกทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าติดถนนลาดยาง แล้วก็ติดคลองชลประทานนะ อ่ะยังไงเดี๋ยวไปดูไปชมกันได้เลยครับผมไปมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะ มายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับ หน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะหันหน้าออกทางทิศตะวันตกนะครับ หรือว่าตะวันตกเฉียงใต้นะฮะ หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้คือทางเขานี่แหละ ทางเขาที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ เขาลูกนี้นะครับ ก็คือเขาหลวงนะ เป็นวนอุทยานนะครับวนอุทยานเขาหลวงนะครับผม ด้านหน้าแปลงนะครับ จะมองเห็นเป็นวิวนี้เลยนะครับ เห็นวิวภูเขานะ แล้วก็จะเห็นเป็นคลอง คลองชลประทานนะครับ เป็นคลองใหญ่เลยนะ ไม่ใช่คลองเล็ก ไม่ใช่เหมืองนะครับ อ่าท่านผู้ชมลองดูนะครับ คลอง ความกว้างของมันน่ะ ผมมองว่า คลองเนี่ยประมาณ สิบห้าเมตรได้นะครับผม ประมาณสิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรได้เลยนะฮะ มองมาด้านนี้ก็จะเป็นคลองอยู่เพิ่งขุดขุดลอกไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับไปดูหน้าแปลงที่ดินเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมพาเดินกลับไปดูนะครับ จากคลองนะครับ จากคลองมาก็จะเจอถนนลาดยางที่อยู่หน้าแปลงเราเลยนะ ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ จะเชื่อมมาจากถนน สายสามสามหนึ่งเก้านะครับ เป็นเส้น โกรกพระวิ่งไปอุทัยธานีนะ ตรงนั้นจะเป็นเขื่อนจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ เป็นตลาดนัด เป็นถนนคนเดิน เป็นศูนย์ประชุมนะครับ จากตรงนั้นนะฮะ ตรงเขื่อนตรงถนนสามสามหนึ่งเก้าปากทางนั้นนะ เข้ามาอีกประมาณ ประมาณหกกิโลนะก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้นะครับโดยประมาณนะครับผมหกกิโลหรือว่าถ้าเกิดทางที่สะดวกที่สุดนะครับท่านผู้ชมก็วิ่งมานี่เลยตรงวัดถ้ำผาสวรรค์ได้เลยนะครับวัดถ้ำผาสวรรค์จะอยู่ห่างไปหนึ่งกิโลเมตรอยู่ตรงนี้เองนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับอ่ะมาเริ่มที่หน้าแปลงก่อนละกันนะ หน้าแปลงที่ดินจุดเริ่มต้นของทางมุมนี้นะครับคือตรงนี้เลยท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นอ่าที่เป็นคันนานี่แหละครับผมคันนายาวไปนี่แหละ ที่ดินนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเอกสารสิทธิ์นสสามก คุดเขียวในตอนนี้อยู่นะครับผมเนื้อที่รวมแล้วแปดไร่กับอีกห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยเลยนะครับแล้วก็ผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าแปลงนี้นะที่เห็นเป็นครุฑเขียวเนี่ยครับสามารถออกรังวัดเป็นครุฑแดงได้หมดแล้วนะครับสามารถซื้อเสร็จยื่นออกได้เลยเพราะว่าข้างเคียงเป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ทั้งหมดแล้วนะครับผมท่านผู้ชมสามารถยื่นทำรังวัดออกได้เลยนะครับหลังจากการซื้อนะ อ่ะ จุดเริ่มต้นนะครับของแปลงที่ดินมุมนี้อยู่ตรงนี้นะครับเนื่องจากว่ามันผมก็ไม่สามารถจะเห็นหลักหมุดได้มันไม่มีหลักหมุดนะผมต้องบอกว่าครุฑเขียวเนี่ยยังไม่มีหลักเขตยังไม่มีการทำหลักเขตไว้แต่มีการเก็บภาพระวางทางอากาศไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะท่านผู้ชมดูเอาคร่าวๆเนาะเริ่มตรงนี้นะครับก็จะเห็นมีต้นประดู่มีต้นสะเดานี่แหละที่อยู่เป็นแนวเขตที่เราเนาะอยู่ตรงมุมนี้นะครับต้นสะเดานี้นะยาวไปด้านนู้นเลยอันนี้คือในแปลงนะครับคือแปลงที่ดินนะติดถนนลาดยางนี่แหละยาวไปสู่ด้านนู้นนะครับผม ผมวัดดูให้แล้วนะครับหน้าหน้าที่ดินกว้างนะครับห้าสิบเมตรนะครับประมาณห้าสิบเมตรนะครับผม อ่าแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นนะ สาธารณูปโภคนะฮะมีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับมีไฟเสาไฟฟ้าอยู่มีน้ำประปานะครับน้ำประปาก็อยู่ฝั่งเดียวกับเราเลยนะครับผม อ่ะ อ่ะท่านผู้ชมเห็นหน้าแปลงไหมอ่ะมองมองไปผมมองจากหน้าแปลงที่ดินนะจะเห็นวิวเขาลูกนี้เลยนะครับวิวเขาที่อยู่หน้าแปลงนี่แหละ อ่าอยู่แบบใกล้ๆเองนะห่างไป ประมาณห้าร้อยเมตรอ่ะเขาลูกนี้นะครับห้าร้อยเมตรอยู่หน้าแปลงเรานะ แปลงที่ดินหันหน้าออกทางตะวันตกหรือตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะฮะเดินไปดูฝั่งแนวทางด้าน ทิศเหนือก่อนละกันนะทิศเหนือเราอยู่จะอยู่มุมไหนเมื่อกี้ผมเดินจากทิศใต้มานะ ความกว้างก็ ห้าสิบเมตรนะครับหน้าแปลงถือว่าไม่แคบเลยนะห้าสิบเมตรนะ ถนนเส้นนี้นะครับจะวิ่งออกไปวัดหลวงพ่อจ้อยนะครับผมวัดอ่า วัดอะไรนะลืมชื่อวัดหลวงพ่อจ้อยวัดอะไรนะ ชื่อวัดเดี๋ยวนะผมนึกก่อนผมพูดบ่อยอยู่นะครับท่านผู้ชม อ่าที่เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะ วัดศรีอุทุมพรอ่ะผมนึกออกแล้ววัดศรีอุทุมพรนะครับห่างไปเนี่ยประมาณสิบกว่ากิโลขับวิ่งเส้นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะวิ่งไปจะเจอสถานปฏิบัติธรรมวัดหลวงพ่อจ้อยที่อยู่ลาดยาวเนี่ยฮะ ถนนเส้นนี้สามารถวิ่งออกลาดยาวได้นะครับผมอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม อ่า อ่ะทางด้านที่เหนือนะครับก็จะสุดอยู่ด้านนี้นะครับอันนี้คือถนนในที่เรานะผมต้องบอกว่าอ่าที่เรามาสุดอยู่ด้านนี้ อ่ามุมนี้นะครับผมเป็นถนนอ่ะเป็นรูปถนนล่องถนนยาวไป อ่า ถนนเนี้ยก็คือเอาทำไว้สำหรับเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตที่อยู่ด้านในนะ อ่าวันนี้ผมให้ทาง คนมาตัดหญ้าไปเรียบร้อยแล้วก็อาจจะโล่งหน่อยเพราะว่าตอนถ่ายคลิปแรกๆอ่ะจะรกนะท่านผู้ชมก็จะเห็นเป็นต้นไม้อ่ะมองเข้าไปก็จะเห็นต้นไม้เยอะแยะเลยเดี๋ยวผมจะพาเดินดูต้นไม้นะที่แปลงนี้ผมต้องบอกว่า มันเป็นที่ที่ไม่ใช่ที่โล่งๆนะมันยังมีพอมีต้นไม้ให้ได้ร่มเงาอยู่เนาะ ประดู่อ่ะผมเห็นประดู่สะเดาอ่ะต้นใหญ่ๆเยอะเลยนะอย่างต้นนี้ก็ประดู่ต้นเนี้ยที่อยู่หน้าแปลงเรานะครับอ่ะผมจะพูดถึงเรื่องอ่าพื้นที่ก่อนละกันอ่ะ ความสูงต่ำของที่ดินกับถนนน่ะประมาณเมตรหนึ่งนะ ถือว่าไม่ได้ต่ำมากนะครับถนนลาดยางอ่ะมันยกสูงนะครับผมส่วนถนนทางเข้าที่แปลงเราก็เสมอกับถนนด้านหน้านะ อ่าท่านผู้ชมลองดูแล้วกัน ถ้าแปลงนี้นะครับปลูกบ้านอ่ะถือว่าใช้ได้เลยนะสวยเลยล่ะครับ ถนนของเราเป็นถนนดินนะสภาพตอนนี้ ความกว้างก็ประมาณประมาณหกเมตรได้ที่ทำไว้นะครับไปถึงท้ายแปลงเลยถ้าจะเข้าข้างหลังก็นี่เลยจะเข้าไปท้ายแปลงไปเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อ่าด้านหน้านี้นะครับผมติดลาดยางหันหน้าออกทางตะวันตกอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูด้านในก่อนละกันนะ วันนี้นะครับผมมาออกมารีวิวช่วงเช้าๆนะอากาศที่ผมดูอุณหภูมิที่วัดได้นะครับประมาณยี่สิบห้าองศาถือว่าอากาศดีนะอากาศค่อนข้างจะเย็นเลยนะครับ อ่ะส่วนอ่าผมจะพูดถึงเรื่องของเมื่อกี้พูดถึงเรื่องความสูงต่ำของถนนกับพื้นที่ของแปลงที่ดินแล้วเนาะแล้วก็ผมจะบอกเรื่องของ ความสูงจากระดับน้ำทะเลนะแปลงนี้ผมต้องบอกว่า น้ำไม่เคยท่วมเลยตรงนี้เป็นที่สูงนะครับ เห็นในช่วงตัวนครสวรรค์น่ะช่วงที่น้ำมาแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะท่วมตรงข้างๆแต่ที่ดินแปลงนี้นะครับน้ำไม่เคยท่วมเลยอยู่ห่างจากจุดนั้นถือว่าพอสมควรเลยนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลนะฮะประมาณห้าสิบเมตรนะครับผม อุณหภูมินะครับที่ผมวัดได้นะยี่สิบห้าองศาอากาศดีนะฮะอากาศชิลๆเลยไม่ร้อนนะ ด้านหน้าแปลงก็มองเห็นวิวเขาภูเขาใหญ่ๆอะฮะลูกนี้เลยนะครับ อันนี้คือต้นประดู่นะครับท่านผู้ชมดูนะลำต้นใหญ่นะครับ อ่าผมเห็นตอนแรกคิดว่าเป็นสะเดาเพราะสะเดาเขาลายล้อมอยู่นะรอบๆอยู่เนี่ยคือต้นประดู่นะครับต้นใหญ่ที่อยู่ในแปลงนะผมไปอบ ก็น่าจะพอดีผมอบพอดีนะ อ่าความสูงก็ประมาณยี่สิบเมตรอ่ะยี่สิบกว่าเมตรนะครับลำต้นก็ถือว่าใหญ่นะฮะต้นประดู่ต้นนี้นะ เดี๋ยวไปแหวกให้ดูนะผมแหวกให้ท่านผู้ชมดูก่อน อ่ะมีมะขามเทศนะท่านผู้ชมนี่มะขามเทศ นะครับอ่าท่านผู้ชมเห็นไหมอ่ะโคนต้นมันใหญ่นะครับต้นประดู่ต้นนี้ใหญ่มากเลยอ่ะลองดูเลย อย่างที่ผมบอกไปนะแปลงนี้มันไม่ใช่เอ่อเป็นแปลงนาที่แบบโล่งๆมันไม่ใช่คือมันมีต้นไม้ผมต้องบอกต้นไม้เยอะเลยแหละ แปดไร่เนี่ยต้นไม้อยู่ในที่เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือต้น ต้นสะเดานะครับสะเดาต้นใหญ่นะท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูรอบนู้นแล้วกันอ่ะผมไม่เห็นตรงโคนมัน อ่าสะเดาต้นใหญ่นะครับต้นนี้อยู่ใกล้ๆประดู่นะ อ่าอันนี้คือต้นสะเดานะครับ อ่าอันนี้ต้นประดู่นะครับท่านผู้ชม ผมว่าทำเลอ่าทิศทางที่ตั้งของแปลงอ่ะถือว่าเป็นเป็นทำเลที่ดีนะถ้าได้หันหน้าออกทางตะวันตกเฉียงใต้หรือ เป็นจะเป็นทางหลักตามหลักแล้วเขาจะมองว่าเป็นเป็นทิศทางที่ดีนะครับ เข้ามาในแปลงผมก็จะเห็นมีต้นประดู่นะเยอะเลยแหละครับนะกลุ่มนั้นท่านผู้ชมมองไปนะ
มีประดู่สะเดา
มีประดู่มีสะเดาเรียงรายกันเลยนะครับ อ่า
ลูกพวกลูกประดู่
ส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะมีลูกประดู่นะครับอยู่บริเวณนี้นะที่มันหล่นอยู่นะลูกประดู่ที่ปลิวมาก็จะหล่นอยู่ก็จะเกิดเป็นต้นไม้ต้นเล็กต้นน้อยไปอีกนะครับ อพอเดินออกห่างมานะท่านผู้ชมนะก็จะเห็นเขาสวยขึ้นสวยขึ้นนะ ถนนก็รถวิ่งเที่ยวตลอดเพราะว่าต้องบอกว่าเขาใช้เนี่ยครับผมหมู่บ้านก็อยู่ถัดเราไปนิดนึงอยู่เขาจะอยู่กันเป็นเป็นเป็นบ้านใครบ้านหลังใครหลังมันนะฮะท่านผู้ชมอันนี้อาจจะเป็นอีกหมู่นึงแล้วถัดมาเนี่ยอีกประมาณหกร้อยเมตรเนี่ยก็จะเจออีกชุมชนนึงนะครับถัดไปนะ อ่าแปลงนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ได้ไปนะผมต้องบอกว่าถือว่าอ่าไม่ต้องไปทำเรื่องของสาธารณูปโภคใหม่แล้วมีไฟฟ้ามีน้ำประปานะฮะเรียบร้อยแล้วนะ อ่ามีน้ำประปามีไฟฟ้าทุกอย่างอันนี้ครับท่านผู้ชมมองไปนะถัดไปเป็นบ้านคนละ อยู่ใกล้ๆเราจะมีบ้านคนเห็นไหมฮะตรงนี้ ห่างไปนิดนึงนะฮะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ต้องบอกว่าที่นี่เขาจะอยู่กันที่ใครที่มันนะครับท่านผู้ชมอ่ะนั้นต้นสะเดานะผู้ชมเห็นไหมผมเดินไปไม่ได้แล้วมันรกแล้วตรงเนี้ย เป็นต้นสะเดาต้นใหญ่เลยนะท่านผู้ชมลองดูนะ ต้นใหญ่จริงๆต้นนี้ต้นสะเดานะครับน่าจะเก็บไว้นะ อ่า อ่าผมเดินมาได้ถึงแค่นี้แหละผมเห็นมันมีหญ้าที่มันมีสูงอยู่พอสมควรนะวันนี้ผมไม่ได้เอา รองเท้าบูทมาก็เลยอาจจะขออภัยท่านผู้ชมไว้ก่อนไม่ได้พาเดินไปเนาะก็ดูภาพมุมสูงไป ถนนแบบนี้ครับก็จะยาวไปด้านหลังแปลงเลยยาวไปทำไว้เพื่อเก็บผลผลิตที่อยู่ท้ายแปลงนะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปด้านหน้าแปลงกันแล้วผมจะพาเดินเลาะทางด้านนาที่ผมเดินได้แล้วกันเนาะ หันมาทางด้านหน้าแปลงนะก็จะเห็นเป็นนี่ครับวิวเขาแบบนี้เลย เป็นแนวเขายาวทอดยาวไปนะครับผม ที่แปลงนี้ผมมองว่ามันสำหรับที่จะ เอ่อทำโคกหนองนาผมว่าได้นะถ้าถ้าให้ผมมองผมว่าถ้าขุดขึ้นมาครับผมทำโคกหนองนาขุดสระ ถือว่าได้เลยแหละหรือจะปลูกที่บ้านพักอาศัยได้เลยนะครับผม แล้วก็ถัดขึ้นไปเนี่ยครับผมถัดจากเราขึ้นไปนิดนึงก็จะเห็นเป็นเป็นคาเฟ่นะที่เขาทำคาเฟ่อยู่ริมถนนเนี่ยฮะที่มองที่กินบรรยากาศคือวิวเขานี่แหละก็จะเป็นเหมือนเป็นร้านอาหารนะครับถัดขึ้นไปเนี่ยครับผม ที่แปลงนี้นะครับอ่าก็อยู่จาก ตัวอำเภอโกรกพระอยู่ห่างตัวอำเภอนะฮะก็ประมาณ ประมาณสิบสามกิโลนะประมาณสิบสามกิโลได้นะครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับประมาณยี่สิบสี่กิโลนะครับการเดินทางถือว่าสะดวกนะครับ มองด้านหน้าแปลงนะท่านผู้ชมนะผมมองมายิ่งเดินยิ่งดูแล้วแบบยิ่งสวยนะ อ่ะ เห็นภูเขาอยู่หน้าแปลงนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมมาตอนนี้นะถ้ามาดูตอนนี้จะรู้เลยแหละว่าจุดไหนน้ำที่มันมีน้ำขังน้ำท่วมน้ำไม่ท่วมอ่ะผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะเลยถ้าไปดูไปดูในตัวเมืองนะสองข้างทางอ่ะนาเขาก็จะเต็มไปด้วยน้ำแหละตอนเนี้ย อ่าเป็นช่วงที่แบบว่าดูได้ชัดเจนเลยทีเดียวนะ อ่ะมาถึงหน้าหน้าแปลงก่อนเดี๋ยวผมเดินออกมาก่อนละกันแล้วก็ต้นไม้ผมมองว่าก็มีหลายสิบต้นนะเกือบยี่สิบต้นได้เลยถือว่าเยอะทั้งประดู่ทั้งสะเดาปะปนกันไปนะ ส่วนเรื่องถนนนี้นะก็เป็นถนนขนาดมาตรฐานของลาดยางนะฮะไม่ใช่ถนนเล็กนะก็ถนนสองเลนอ่าสวนเลนกันได้นะปกตินั่นแหละครับผม ด้านหน้าแปลงนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมเห็นต้นกระถินนี่ไหม เดี๋ยวเขาก็ตัดออกนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบเนี้ยเดี๋ยวสามารถที่จะตัดได้นะก็จะมองเห็นเขาชัดเจนนะครับสามารถปรับแต่งภูมิทัศน์ได้เลยนะฮะส่วนใหญ่ที่มาตัดก็จะเป็นชาวบ้านนะครับมาตัดเอาไปเลี้ยงสัตว์นะครับเอาไปเลี้ยงแพะนะ เอาไปให้แพะเอาไปให้แกะกินนะครับที่นี่เขาก็จะเลี้ยงเอ่อเลี้ยงสัตว์กันนะครับนอกจากวัวควายแล้วเขาจะเลี้ยงเป็นแพะนะครับผม เขาก็จะเอาใบมันนี่แหละเอาไป เอาไปตากแห้งนะครับเอาไปตากแห้งเอาไปให้สัตว์กินนะ สภาพของที่ดินเราผมต้องบอกว่าจริงๆอ่ะเป็นที่จะทำนาก็ได้นะจะทำเป็นพืชไร่ก็ได้นะผมเห็นข้างๆเขาเขาก็ปลูกอ้อยนะครับผมปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังกันนะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูด้านในผมจะพาเดินรอบแปลงข้างนอกแล้วกันเดินตรงชายชายขอบแล้วก็จะมองเห็นแปลงเราด้านนี้นะ ไปดูกันว่ามันสามารถเดินได้แค่ไหนนะ ทางด้านทิศใต้นะครับ อ่าเดินเข้ามาผมก็เห็นมีต้นเอ่อประดู่นะครับประดู่ต้นสะเดาเยอะเลย ทางด้านนี้นะครับ นี่ครับถัดมาถัดถัดจากที่เราไปอีกประมาณร้อยกว่าเมตรเนี่ยก็จะเจอ ร้อยสองร้อยเมตรเนี่ยก็จะมีบ้านละอยู่หลังเนี่ยติดติดเราถัดถัดกันไปแล้วตรงข้ามก็เป็นบ้านคนนะฮะผมต้องบอกว่าตรงตรงข้ามเราเนี่ยก็จะเป็นบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะแล้วก็จะมีแท้งประปาอยู่ที่นั่น อ่ะอันนี้แนวเขตเราท่านผู้ชมลองดูนะครับแนวเขตเราจากจุดตรงนี้นะตรงต้นไม้นี่แหละที่ผมพาเดินมาเมื่อกี้ ยาวมาตามคันนานี้เลยอ่ะ ตามคันนานะ ยาวไปด้านหลังเลยนะครับ ผมมองว่าที่หนึ่งเมตรเอ่อถนนกับที่ไม่ได้ต่ำนะผมมองดูว่าถ้าเทียบกับแปลง หลายๆแปลงนะที่ผมเคยรีวิวไปที่อยู่โซนนี้ครับ แปลงทุกแปลงต่ำกว่าแปลงนี้นะพื้นที่อะครับผม จะต่ำดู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 ต่ำกว่าถนนมากกว่าแปลงนี้นะครับแปลงนี้ถือว่า ไม่ต่ำนะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มองออกอ่าจากตรงนี้ครับไปด้านหน้าแปลงก็จะเห็นเนี่ยครับเห็นภูเขาที่อยู่ด้านหน้าใกล้ๆนี่แหละ ใกล้ๆภูเขานะครับ อ่ะแปลงเราอยู่ด้านในนี้นะดูตามคันนี้เลยท่านผู้ชมอ่ะมองตามคันตามมือผมนี่แหละผมจะชี้ให้ดู ยาวไปด้านหลังเลย นะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นเป็นฟางไหมเดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยเขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไปแล้วเขาก็จะอัดฟางนะครับผม เอาฟางไปอัด แล้วก็เอาไปขายนะครับ ก้อนหนึ่งก็สามสิบห้าบาทเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ถือว่าก็ ทำให้ได้เขาเรียกอะไรเมื่อก่อนเขาจะเผากันเดี๋ยวนี้เขาไม่เผากันละเขาเห็นว่าสามารถที่จะทำเป็นเงินได้นะ โดยที่ไม่ต้องเผาทิ้งนะครับผม อ่ะที่เรานะผมไปไม่ได้แล้วมันรก ไม่ใช่สุดแค่นี้นะครับนู่นเลยหลังสุดนู่นเลยจากตรงจุดนี้ไปไปอีกครึ่งทางประมาณ อีกเกือบครึ่งทางนะครับผมก็จะไปเจอต้นยูคานะ อ่า ที่มีต้นไม้ใหญ่สังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมอ่ะผมมองจากมุมนี้ไปด้านหน้าแปลงทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้หน้าแปลงเราเนี่ยนะก็จะเห็นเขาแบบนี้ครับท่านผู้ชม เห็นเป็นภูเขาแบบนี้เลย อ่ะ
เดินให้ดูหน่อยนะยังมีต้นไม้ใหญ่
ไปได้ไหมอ่ะไปได้ก็ไปไปดูต้นไม้ใหญ่ด้านหลัง บรรยากาศดีครับท่านผู้ชมบรรยากาศถือว่าดีเลยแหละมีภูเขามีต้นไม้นะถือว่าค่อนข้างที่จะเพียบพร้อมพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเลาะไปดูด้านหลังนะแต่ว่าผมไม่ได้เดินในแปลงนะแปลงที่ดินเราท่านผู้ชมดูนะผมจะย้ำให้ดูอีกทีนึงจากด้านหน้าถนนลาดยางนะยาวมานี่เลย ตามคันนี่แหละมันจะมีคันอยู่แล้วเนาะคันเขตชัดเจนอยู่แล้วครับผมตรงไปด้านหลังอะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเลาะในที่แปลงของของแปลงคนอื่นแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปเจอกันด้านหลังนะครับ ท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมนะเดินมาท้ายแปลงนะ อ่าเดินรอบมาในแปลงของแปลงที่ไม่ใช่อ่าไม่ใช่แปลงเราผมพาเดินมาที่มันสามารถที่จะเดินได้นะผมยิ่งเดินออกมาจากทางหน้าถนนเท่าไหร่อ่ะที่ก็ยิ่งมองแล้วดูสวยขึ้นนะเพราะว่าจะเห็นเขาแบบพาโนรามาเห็นเป็นภาพกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับท่านผู้ชมลองดูนะผมให้ดูคร่าวๆก่อน อ่ะประมาณนี้นะครับ จะเห็นภูเขานะครับ อ่ายิ่งสวยขึ้นนะ แล้วก็ผมสังเกตเห็นก็จะมีต้นไม้อยู่อ่าด้านหลังนะก็จะมีต้นไม้อยู่หลายต้นนะ ผมจะถึงแนวเขตทางด้านหลังแล้วอ่ะเดี๋ยวเดินขึ้นไปดูกันอีกหน่อยนะครับ
เห็นไหมคันนาพอดี
อ่ะขึ้นไปดูสิไปตรงไหนได้
คันนาเรา
เดินได้ไหม
อืม
อ่ะให้ดูแค่นี้ใช่ไหม ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ทางด้านท้ายแปลงแล้วนะทางด้านท้ายแปลงที่ดินเรานะครับก็จะติดเนี่ยครับผมติดตรงเนี่ยตรงต้นเนี่ยครับผมยูคานี่แหละเป็นแนวไปเป็นสี่เหลี่ยมตัดขึ้นไปนะครับ อ่าท่านผู้ชมลองมองนะครับอ่าตรงท้ายๆแปลงเนี่ยมองไปด้านหน้าแปลงสวยนะครับผม ถือว่าสวยมากเลยนะฮะท่านผู้ชมลองดูนะเห็นภูเขาภูเขาอยู่ใกล้ๆเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเองครับท่านผู้ชมนะ อ่าเห็นภูเขานะครับผม แล้วก็ถัดเราไปก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับนี่ครับผม มีเพื่อนบ้านอยู่ไม่เหงานะไม่เปลี่ยวนะครับ อ่าเห็นวิวเขาวนอุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะฮะอยู่ด้านหน้าแปลงนะครับผม อ่า บรรยากาศดีครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ผมมองว่าเป็นที่ดินที่เอ่อมองว่า perfect นะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ แล้วก็มีคลองคลองใหญ่เลยนะฮะคลองชลประทานนะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเป็นคลองปูนนะครับผมน้ำเนี่ยจะมาจากเขื่อนวังร่มเกล้านะครับ ที่อยู่ห่างไปประมาณเจ็ดกิโล ทางด้านทิศใต้นะครับ ทางด้านนู้นนะ ทางด้านทิศใต้ทางด้านนู้นนะ ส่วนเรื่องของวิวอ่ะผมต้องบอกว่าแทบจะไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะเลยนะ วิวถือว่าสวยมากนะครับผมเห็นภูเขาที่อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละแบบใกล้ชิดนะครับ เป็นภาพ close up เลยนะฮะที่อยู่ใกล้ๆเรา แล้วก็ถ้าเกิดเดินห่างออกมานะ ทางด้านท้ายแปลงก็จะมองเหมือนเออดูเป็นพาโนรามานะฮะจะดูแบบภาพกว้างๆเลย จะเห็นเป็นภูเขาทั้งแนวนะครับผม ถ้าเกิดที่แปลงนี้ให้ผมแนะนำนะ ถ้าจะปลูกบ้านพักอาศัย ผมคิดว่าไม่ควรอยู่ติดถนนนะ ควรขยับห่างออกมาตรงบริเวณนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นวิวเขา ทั้งแนวเลยนะฮะเวลามองลงไปนะครับผม แล้วก็อาจจะถมในส่วนของที่เป็นตัวบ้านที่จะปลูกบ้านอ่ะเพิ่มขึ้นสักหน่อยอาจจะสักสองเมตรก็จะดูสวยเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมนะฮะฟังแล้วกันว่าที่แปลงนี้นะ เหมาะที่จะทำอะไรนะครับผมอ่ะผมพูดเรื่องราคาก่อนอ่ะราคาที่แปลงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ราคายกแปลงแปดไร่กับอีกห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับกับที่สวยๆแบบนี้มีทั้งวิวเขามีน้ำมีแหล่งน้ำนะฮะแล้วก็จะมีสาธารณูปโภคครบครันท่านผู้ชมแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะอ่าราคานะครับยกแปลงนะครับผมแปดไร่หนึ่งอ่าแปดไร่กับอีกห้าสิบเอ็ดตารางวานะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทนะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบยังไงก็เข้ามาดูมาชมนะก็สามารถที่จะมาพูดคุยต่อรองราคากับทาง เจ้าของที่ดินได้นะฮะแปลงนี้นะครับยกแปลงหนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเองนะครับผม ราคาก็สามารถพูดคุยได้นะท่านผู้ชมนะถ้าท่านผู้ชมชอบก็ตัดสินใจให้ไวนะครับผมแล้วก็มาดูแล้วกัน มาถึงตอนท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะหลังจากที่ผมพาท่านผู้ชมไปเดินมานะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะ ผมมองว่ามันเหมาะที่จะ ทำเป็น ปลูกบ้านพักอาศัยได้เลยนะครับเพราะว่าสาธารณูปโภคนะค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำประปานะครับแล้วก็ติดถนนลาดยางถนนหนทางถือว่าสะดวกนะครับผม เหมาะที่จะปลูกบ้านพักอาศัยแล้วก็หรือจะทำโคกหนองนาก็ได้นะอ่าถือว่าวิวสวยมากๆเลยนะครับผม อ่าส่วนเรื่องของราคาผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะก็คือราคาที่ดินนะครับแปดไร่กับอีกห้าสิบเอ็ดตารางวานะฮะยกแปลงนะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับผมหนึ่งล้านหกแสนบาทท่านผู้ชมก็จะได้ในส่วนของที่ดินนะ ติดถนนลาดยางนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับชุมชนห่างออกไปก็จะเป็นชุมชนละอีกประมาณ สองร้อยกว่าเมตรไม่ไกลนะครับผมแล้วก็สาธารณูปโภค เพียบพร้อมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับด้านหน้าของที่ของเราเนี่ยก็จะเห็นวิววิวเขาเนี่ยที่อยู่ด้านหลังผมนี่แหละจะเห็นเป็นวิวเขาสวยๆนะครับผม ท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจที่ดินแปลงนี้นะก็สามารถที่จะโทรมาพูดคุยนะครับโทรมาอาสอบถามหรือว่า add ไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมกับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ที่ผมจะลงไว้ให้นะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านผู้ชมนะที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับผมเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจก็รีบๆโทรเข้ามา สอบถามแล้วก็นัดเข้ามาดูมาชมได้เลยนะครับที่ดินแปลงนี้ถือว่าสวยวิวสวยแล้วก็ทำเลสวยติดถนนลาดยางด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณที่ตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม